สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเอวากันอีกแล้วนะคะ คลิปที่แล้วนะคะ เอวาก็ได้มาบอกเล่าถึงอาการ heat stroke และก็ข้อแนะนำต่างๆให้เพื่อนๆได้รับฟังกันแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าอาการขนร่วงใน ดอร์เมาส์ เนี่ยมีสาเหตุมาจากอะไรได้บ้าง มีวิธีการสังเกตยังไง และมีวิธีการรักษาเบื้องต้นโดยตัวเองยังไงบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ จริงๆแล้วนะคะ อาการขนร่วงใน ดอร์เมาส์ เนี่ยเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุมากๆเลยแต่คลิปนี้นะคะ เอวาคัดมา ห้า สาเหตุนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถสังเกตได้เองนะคะ มีสาเหตุมาจากอะไรบ้าง สาเหตุแรกนะคะ ก็คือตัวไรนั่นเองค่ะ ตัวไรที่มาเกาะมาดูดเลือดน้องเนี่ยนะคะ จะทำให้น้องเกิดอาการคัน แล้วก็เกานะคะ หรือว่ากัดขนตัวเองออกนั่นเองค่ะ ตัวไรนะคะมีสองแบบนะคะ นั่นก็คือแบบที่มองเห็นได้ และแบบที่เราไม่สามารถมองเห็นได้นั่นเองค่ะแบบที่มองเห็นได้นะคะ เราก็จะเห็นเป็นจุดๆนะคะ ติดอยู่ที่บริเวณขนของน้อง เกิดได้ตั้งแต่หัวจรดหางเลยนะคะ ส่วนแบบที่มองเห็นไม่ได้เนี่ย เราสามารถสังเกตได้จากการเกาค่ะ น้องจะเกาบ่อยขึ้นนะคะ โดยเฉพาะบริเวณหลังหู คอ แล้วก็ใกล้โคนหางนั่นเองค่ะ การกำจัดตัวไรนะคะ สามารถใช้แป้งหรือสเปรย์กำจัดไร ฉีดที่บริเวณลำตัวน้องได้เลยค่ะ แล้วก็ระวังอย่าให้เข้าตา จมูก หรือว่าหูของน้องนะคะ ส่วนบริเวณที่ขนร่วงนะคะ ก็สามารถใช้ Essence Spray ฉีดไปที่บริเวณนั้นได้เลยค่ะ อย่าลืมเปลี่ยนรองกรงและทำความสะอาดกรงบ่อยๆด้วยนะคะ คอยระวังนะคะ ไม่ให้มีสัตว์อื่นนะคะนำพาตัวไรเข้ามาใกล้ๆบริเวณที่น้องอยู่ค่ะ หรือไม่พาน้องไปวางไว้ใกล้ๆบริเวณที่อาจเกิดตัวไรมาเกาะได้ด้วยนะคะ สาเหตุที่สองนะคะ นั่นก็คือความเครียดนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจากการที่มีประชากรมากเกินไปในหนึ่งกรง กรงแคบเกินไป เรามีของเล่นให้น้องน้อยเกินไป เรามีเวลาเล่นกับน้องน้อยนะคะ หรือว่าไม่ถูกกับเพื่อนใหม่นะคะ หรือว่ามีสัตว์อื่นมารบกวน ก็ทำให้น้องเกิดความเครียดได้ค่ะ การสังเกตนะคะ น้องจะขนร่วงเป็นหย่อมๆนะคะ หรือว่าอาจกัดตัวเองได้ค่ะ วิธีการรักษานะคะ บริเวณที่ขนร่วงให้ใช้ Essence Spray นะคะ ฉีดไปที่บริเวณที่ขนร่วงได้เลยค่ะ หรือว่ารอยกัดนะคะ ก็สามารถที่จะฉีด Essence Spray ได้เหมือนกันค่ะ ระวังนะคะ ไม่ให้สัตว์อื่นไปรบกวนน้องบ่อยจนเกินไปนะคะ หรือว่าถ้ามีเพื่อนใหม่มาก็ใช้การเทียบกรงก่อนนะคะ ถ้าน้องเข้ากับเพื่อนใหม่ไม่ได้จริงๆ ก็ไม่ควรที่จะให้น้องอยู่รวมกันค่ะ สาเหตุที่สามนะคะ นั่นก็คือการบาดเจ็บหรือเกิดรอยบวมขึ้นตามร่างกายค่ะ ไม่ว่าจะเกิดจากการที่น้องกัดกันนะคะ หรือว่าน้องไปชนอะไรเข้านะคะ เกิดอุบัติเหตุทำให้เกิดบาดแผล หรือว่ารอยบวมนะคะ วิธีการสังเกตนะคะ ให้คอยตรวจสุขภาพน้องอยู่เสมอนะคะเอวาเคยทำคลิปไว้นะคะ ก็สามารถกลับไปดูได้นะคะ การตรวจสุขภาพดอร์เมาส์ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็คอยดูด้วยนะคะว่าน้องมีอาการผิดปกติหรือเปล่านะคะการรักษานะคะ บริเวณที่ขนร่วงเนี่ยก็สามารถใช้ Essence Spray ได้เลยนะคะ หรือว่าบริเวณที่มีบาดแผลก็สามารถใช้ Essence Spray ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็บริเวณที่มีรอยบวมนะคะ ก็คอยสังเกตด้วยนะคะว่ารอยบวมเนี่ยยุบลงบ้างไหมนะคะ ถ้าไม่ยุบนะคะ ควรพาพบสัตวแพทย์ทันทีนะคะ เพราะอาจเกิดจากการติดเชื้อหรืออักเสบ หรืออาจจะมีอย่างอื่นเกิดขึ้นกับน้องได้นะคะ ควรพาพบสัตวแพทย์ทันทีค่ะ สาเหตุที่สี่นะคะ นั่นก็คือเกิดจากการแพ้รองกรงหรือรองกรงอับชื้นไม่สะอาดนั่นเองค่ะ ให้เราลองดูก่อนนะคะว่าเราเพิ่งเปลี่ยนรองกรงไปใช้แบบอื่นหรือเปล่านะคะ อย่างเช่นเปลี่ยนจากเคที่ไปใช้ซังข้าวโพดเหมือนที่เอวาเพิ่งทำไปนะคะ แล้วนอนนี่ก็เกิดอาการแพ้นะคะ ขนร่วงไปแล้วนะคะ หรือว่ารองกรงของเราเนี่ยซึมซับสิ่งสกปรกได้ดีไหม ทำความสะอาดบ่อยหรือเปล่านั่นเองนะคะ อาการนะคะน้องก็จะขนร่วงเป็นหย่อมๆนะคะ อาจจะลามได้นะคะ ถ้าเราไม่รีบเอารองกรงที่น้องแพ้ออก หรือว่าไม่เปลี่ยนรองกรงบ่อยๆ ทำให้รองกรงสกปรกน้องก็จะยิ่งเกิดอาการคัน แล้วก็ลามไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ วิธีการรักษานะคะ ก็ใช้ Essence Spray นะคะ ฉีดไปเลยนะคะ บริเวณที่ขนร่วงค่ะ แล้วก็ใครที่เพิ่งเปลี่ยนไปใช้รองกรงแบบอื่นนะคะ ก็กลับไปใช้รองกรงแบบเดิมก่อนนะคะ หรือว่ารองกรงใครที่ซึมซับสิ่งสกปรกได้ไม่ดีนะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนไปใช้แบบอื่นนะคะ ที่สามารถซึมซับสิ่งสกปรกได้ดีกว่านะคะ หรือว่าหมั่นทำความสะอาดกรงบ่อยๆ แต่ใช้รองกรงแบบเดิมก็ได้ค่ะ สาเหตุที่ห้านะคะ อันนี้อาจจะเกิดกับใครหลายๆคนมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือการที่น้องนอนทับฉี่ตัวเองนะคะ หรือว่าขนน้องติดกันนั่นเองค่ะ การที่น้องทับฉี่ตัวเองนะคะ จะทำให้น้องคันนะคะ แล้วก็เกาจนขนร่วงนะคะ หรือน้องพยายามกำจัดกลิ่นของน้องออกจากตัวนะคะ ก็จะทำให้น้องกัดขนบริเวณนั้นออกนั่นเองค่ะ หรือว่าการที่น้องไปโดนน้ำผลไม้นะคะ แล้วทำให้ขนน้องติดกันนะคะ แล้วเช็ดไม่ออกนะคะ พยายามเอาออกแล้วเอาไม่ออกนะคะ ก็อาจจะกัดขนบริเวณนั้นให้ออกไปจากตัวนั่นเองค่ะ วิธีการรักษานะคะ ก็สามารถใช้ Essence Spray นะคะ ฉีดบริเวณที่ขนร่วงได้เลยค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะคะว่า Essence Spray คืออะไรนะคะ Essence Spray เนี่ยคือสเปรย์บำรุงผิวนั่นเองนะคะสำหรับสัตว์เท่านั้นนะคะ ที่เอวาใช้อยู่นะคะก็จะเป็น Nano Care ตัวนี้นะคะ หรือหลายๆคนจะเรียกว่าสเปรย์นาโนนะคะ ฉีดบริเวณที่ขนร่วงนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่อวันนะคะ ก็จะสามารถฟื้นฟูผิวบริเวณนั้นทำให้ขนน้องกลับขึ้นมาได้รวดเร็วนะคะ แล้วก็อย่าให้เข้าตานะคะ ระวังอย่าให้เข้าตา แล้วก็อาจจะมียี่ห้ออื่นๆด้วยนะคะ ที่เพื่อนๆอาจจะเลือกใช้ แต่ว่าเอวาใช้ยี่ห้อนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นอนนี่นะคะ แพ้ซังข้าวโพดนะคะ ทำให้เอวาต้องไปหาซื้อตัวนี้มานะคะ แล้วก็กลับไปใช้รองกรงเป็นเคที่เหมือนเดิมแล้วนะคะ ตอนนี้นอนนี่ก็ขนขึ้นมาสวยงามปกติแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณเกือบสองเดือนนะคะ เดือนกว่าๆเลยแหละ กว่าขนจะกลับขึ้นมาสวยปกตินะคะ แล้วนอนนี่ก็กลับมาแฮปปี้หล่อเหลาได้เหมือนเดิมแล้วนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ต้องคอยดูแลทำความสะอาดกรงน้องบ่อยๆด้วยนะคะ รักษาความสะอาดแล้วก็หมั่นตรวจสุขภาพน้องด้วยค่ะ เอวาเคยทำคลิปไว้นะคะ การตรวจสุขภาพดอร์เมาส์ด้วยตัวเอง ถ้าใครมีเวลาว่างก็สามารถกลับไปดูได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมานะคะ ยังไงใครมีคำถามอะไร หรืออยากให้เอวาทำคลิปอะไรในครั้งหน้า ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาสอบถามเอวานะคะ แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาพูดคุยกับเอวานะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้าของเอวาเนาะ แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้เอวากับนอนนี่ในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ